โอ้เยโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกก็มาสุ่มเหมือนเดิมเพราะกูไม่รู้ว่ากูจะทำคลิปอะไรนะ โดยตอนนี้ตู้ก็เป็นอูซุยนะครับ แล้วก็เป็นโอชิ ซึ่งโอชิไม่ได้สนใจเพราะกูอยากได้อูซุยเทนเงนนะ มันเท่นะไม่ใช่อะไรหรอก เออ มันเท่มันเท่ตอนนี้เพชรก็มีอยู่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด เพชรนะครับผมก็มาดูกันว่าเราจะดวงดีหรือเปล่านะ ถ้าเกิดผมดวงดีก็ดี ดวงไม่ดีก็ไม่ดีก็แค่นั้นแหละ <laughs> ไอ้ยามาโอเค เราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผมก็ใช้ไอ้นี่ไปก่อนนะน้ำยาความโชคดีนะครับผมมา เดี๋ยวลดเสียงก่อนเดี๋ยวเสียงมันดังกันไปเปล่าโอ้ยดังเยอะเอาแค่สองพอไปโอเคเพชรสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรจะกันตีเอ้ยจะการันตีหรือไม่นะหรือว่าจะรุดเรทช่างแมงมันโอเคซูมเลยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มีตู้อะไรบ้างโอเคจัดไปเลยสิบโปรอืมสิบโปรก็ได้เลย ต้องแงงเออเฮ้ยทันจิโร่นะทันจิโร่แค่ได้ทันจิโร่มาก็รู้แล้วนะว่าได้แน่นอนอุซุยเทนเงินในโรนี้เพราะว่ามันการ์ตูนเรื่องเดียวกันนะเราได้ทันจิโร่มาแล้วเป็นพระเอกนะจ๊ะพระเอกพระเอกก็ต้องไปหาอุซุยใช่ไหมนี่แน่ อือหือมาไงไรระเบิดโอ้โห อ่าลูฟี่อ้าวพระเอกกันมากันสองเรื่องเลยอ่ะโอ้โหอุซบก๊อตอุซบกูได้ไปแล้ว ลูฟี่อือหืออาหาโจโจการ์ตูนโจโจมาไงโอเคสิบโปรแรกไม่ได้นะงั้นก็สิบโปรที่สองเลย <laughs> อือหือหมูป่านะครับโอ้โหตัวแรกเป็นอะไรนะโลแรกโลแรกตัวแรกเป็นอ่า อะไรอะพระเอกเออมันชื่ออะไรอะทันจิโร่นะ ส่วนโลที่สองตัวแรกเป็นอิโนสุเกะนะคะอืมไปอิโนสุเกะไปตามมาอีดอกซากุระแหละ ตั้งแต่สุ่มไอ้ไข่ซัมเมอร์แล้วนะซากุระมาบ่อยเกิน โอ้โซโรหลงทางทันจิโร่มาซันจิมาอืคุโรรินมาอืมโลที่สองก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมไปโลที่สามเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะ เออคุโรรินมาแล้วไอ้เมงของเราไอ้ไอ้นี่ชื่ออะไรไม่รู้ไม่เคยดูการ์ตูนโจโจ้เอ้ยชายนี่ครับโอ้โห โคตรเท่แล้วไงวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนสโกจัง โอเคอิจิกิอิจิกิอะไรวะอิจิโกะ อิจิโกะเฮ้ยเดี๋ยวนะ shiny มันเอาไปแลกกันนี้ได้ไหมวะ เอาไปแลก Star Remnant ได้ไหมโอเคเราไม่ได้กดขาย shiny โอเคไปลุยกันต่อเลยเฮ้ย roll ที่เท่าไหร่เหรอวะ roll ที่สามใช่ไหมอันนี้ roll ที่สี่เด้อจัดไป อือหือ ดวงดีแล้วต้องมาแล้ว roll นี้อืมอือหือ double คูโรลินอืม อืมการ์ตูนโจโจอืมดารุโตคุง เนสโกจังอืมซากุระจังอืมซันจิอืมอืมทันจิโร่อือหือตัวอะไรไม่รู้นะไม่เคยดูไปจัดไปอีกสิบโลโลที่ห้า โบรเขาให้อืตัวอะไรไม่รู้ไม่รู้จากชื่อไม่เคยดูไม่เคยดูอยู่เอ็กฮันเตอร์เอ็กฮันเตอร์คิรัวเออใช่ อืมอิจิโกะอืมคุโรลินอือหือ อืมอุซบโอ้โหอเดปมาด้วยว่ะ <laughs> เฮ้ยอิทาจิโอ้ my god อิทาจิ แล้วไงวะ เฮ้ย roll ที่อะไรอ่ะหกเออ roll ที่เจ็ดมั้งอ่ะน่าจะเจ็ดละอืมเจ็ดไปอืมกดไปรัวๆเลยอืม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  อืม roll ที่แปดอืมรัวๆไปเลย นี่แน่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  นี่แน่อืมนี่แน่ใช่ไหม roll ที่เจ็ดแล้วใช่ไหมวะ ตอนแรกเรามี สามหมื่นสามพันเจ็ดห้าสามสิบห้า อันน่าจะ roll ที่เจ็ดแล้วแหละเออใช่เฮ้ย roll ที่หกเออช่างมันแล้วกันไม่ต้องนับแล้วอ่ะ roll ที่แปดแล้วกันนะคิดว่า roll ที่แปดแล้วกัน อ่ะฮะโอ้โหเอเฮ อือหือ อ่าฮะ อือหือนารูโตะคุงอือหืออือหืออือหือ โอ้โหชายนี้ฉันมีแล้วจ้า อ่ะ roll ที่แปดอ่ะ roll ที่เก้า ไปเลย roll ที่เก้า โบรเขาให้อือหือพิโกโร ไอ้หนอนชาเขียว สปีดดากอนเอาไปอืมซากุระอืม โอ้ยซากุระอะไรนักหนา โอ้ย roll ที่สิบจัดไป อืมน่าใช่ roll ที่สิบพอดีเพราะว่าใช้สามพันเพชรพอดี เอ้ยใช้สี่พันเพชรพอดีอันนี้ roll ที่สิบตอนแรกเรามีสามพัน อ่าสามร้อยสิบหนึ่งร้อยเอ้ยสามพันเอ้ยสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด roll เอ้ยสามพันสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชร โอ้ยตัวบ้าอะไรเนี่ยตอนนี้เราเหลือสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรใช้ไปแล้วสี่พันเพชรก็นั่นก็คือสิบ roll พอดียังไม่ได้อุซุยเทนเยนเลย โอ้ my god สิบ roll แล้วนะจ๊ะ สิบ roll แล้วเด้อจ้าอืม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 โอ้ย อืม ไปสิบสอง roll ที่สิบสองอืม สิบสอง roll ที่สิบสองออกมาเถอะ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 เว้ย อุซุยเอ้ยออกมาเถอะ roll ที่สิบสาม โอ้โหไอพีเซยจิงจกจิงจกเผือก ขี้รัวออกเผือก double เลยทีนี้ ไอหัวขาวกับไอผิวขาว โอ้ลูฟี่ใช้นี่แล้วไงวะ สิบสาม roll แล้วนะจ๊ะยังไม่ได้เลยอะอะไรวะเนี่ย roll ที่สิบสี่แล้วกันนะ เหมือนจะเกลือ เหมือนจะเกลือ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 และก็เกลือจริงด้วย เฮ้ยอุซุยมาเถอะวะนะ สามตัวบาปมาแล้วเว้ยทันจิโร่ เซนอิสึไอหมูป่าหรืออิโนสุเกะมาครบแล้วนะเว้ย โอ้ย อีหยังวะ กิโลแล้ววะลืมแล้วช่างแม่งไม่ต้องนับแล้วสิบห้าแล้วป่ะอ่ะโลที่สิบหกเอาไป โบเขาให้โบเขาให้ อือหือกอดอุซบโอ้โหเบจิต้าโอ้โห ซากุระชัยนี้ โอ้โหโซโรนักหลงทางอันนี้อะไรเดกุเหรอไม่เคยดูน่าจะชื่อเดกุจากที่อ่านชื่ออิจิโกะอ๋อ เท่าไหร่วะใช้ไปกี่เพชรแล้ววะ อ่าสามหมื่นสามเหลือสองหมื่นเจ็ดใช้ไปสามพันโอ้โหหกพันเพชรแล้วหกพันเพชรแล้วด้วยเฮ้ย หกพันเพชรนั่นก็กี่โลอ่ะสามสิบโลแล้ว โอ้ my god ใช่ไหมวะ สิบโลสี่พัน สิบโลสี่พันห้าโลสิบห้าโลเหรอเออช่างมันไม่ต้องคิดแล้วเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน อืม โลที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วแต่ตอนนี้น่าจะเกลือโอ้ย ใช้นี่วะโคตรเท่ใส่สูทซะด้วย เฮ้ยใครมาขอเทตอนนี้กูสุ่มตัวอยู่ฮัลโหล ไม่เทรดอะไรทั้งนั้น อุซุยอือหืออะไรเนี่ย ได้แต่ตัวป้าป้าใช้นี่เว้ย กูขออุซุยใช้นี่เลยได้ปะ ได้ปะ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  ขอเถอะอุซุย อยากได้มันเท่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 โอ้โหแบ็กโกคู โอ้ยเนาะ เหมือนจะลางไม่ดีแล้วว่ะ กดต่อไป อือหือโอ้โหรู้สึกว่ามันจะมาบ่อยซะเกินเอเรนเยเกอร์ อ่ะฮะคอกโคไดเบชิตาอันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรหรอ อ๋อพิโกโรไอนานอน ทันจิโร่ เอากดต่อไปครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะแยะ อือหือซากุระอือหือเนสโกะลูฟี่ไม่รู้จัก อันนี้ก็ไม่รู้จักอันนี้กูก็ไม่รู้จักอันนี้ก็ไม่รู้จักอันนี้กูก็ไม่รู้จักอันนี้ก็ไม่รู้จักเออโซโร โอ้ยเฮ้ยพักก่อนวะ เหลือสองหมื่นห้าแล้ววะจากเท่าไหร่อะสามหมื่นสาม เสียไปแปดพันเพชรแปดพันเพชรก็สิบโลสี่พันยี่สิบโลแล้วนะเฮ้ย โอ้ my god มันออกยากจังไว้ตัวนี้เฮ้ยมันเท่เหรอ ตัวมันก็ไม่ได้เมตาอะไรขนาดนั้นนะแต่กูติดว่ามันตรงมันเท่เฉยๆหรอกกูเลยจะสุ่มเนี่ยโอ้ เพราะว่ากูชอบดาบพิฆาตอสูรอยู่แล้ว Demon Slayer เนี่ย อือหือ โอ้ my god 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 โอ้โหเนสโกใช้นี้ เฮ้ย จอการันตีเลยเหรอ ลูฟี่ใช้นี้ โอ้โหโซโร โอ้โหตัวอะไรกูไม่รู้จัก เฮ้ยมันใช่เหรอ เฮ้ยปกติไม่เกลือขนาดนี้นะเนี่ยเฮ้ย หลุด rate อีกนี่ขำเลยนะ กูฮาแล้วนะหลุด rate เนี่ยกูฝากเก็บเพชรมา อิโนสุเกะ ซากุระจังเนซุโกะจังไม่รู้จักไม่รู้จัก อ่าไม่รู้ลืมชื่อแล้ว เอ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะเฮ้ย มันไม่ใช่แล้วแหละ เจ็ดพัน เจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นเพชรแล้วนะ นี่กูเสือไปหมื่นเพชรแล้วนะ หมื่นเพชรก็เท่าไหร่อ่ะสิบโปร สิบโปรสี่พันใช่ไหมเอ้ยสิบโปรสี่ร้อย โอ้ยช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยคิดโอ้ยไม่ปวดหัวแล้ววะไม่ ไม่ได้ก็ปวดหัวแล้ววะหมื่นเพชรแล้วอ่ะ นี่จะเอาการันตีเลยเหรอ เฮ้ยเริ่มไม่ตลกแล้วนะ มันเริ่มไม่ตลกแล้วนะแบบเนี้ย เริ่มไม่ตลกแล้วนะ เฮ้ย หมื่นสี่ร้อยเพชรแล้วเอาไปหมื่นแปดร้อยเพชร โห โซโล โซโลไวเปอร์อะไรวะเมื่อกี้ ได้นิสัยอะไรเอา เอาเอาเอากดไม่ได้เอาเอาเฮ้ยมึงเล่นตลกกับกูไหมเนี่ย สงสัยจะมาโลนี้หรือเปล่า เมื่อกี้มันมันมันไม่มาให้อ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยไอ้ทรงโบผมทรงผมโบฮอกนี่มันใคร อือหืออือหือ โอ้ my god เฮ้ย แม่งหลุด rate ไอชิบหายแม่งกูจะเอาอุซุย มาทำไมเนี่ยตัวอะไรเนี่ยมันโหดไหมเนี่ย ไม่รู้จักเว้ยการ์ตูนเรื่องอะไรโอ้โหแม่งหลุด rate ไอชิบหายเอ้ย อุซุยมาเถอะเว้ยหลุด rate ขนาดนี้เรามาให้กูเถอะกูขอร้อง อย่าหลุด rate เลย โอ้ my god หลุด rate อย่างงี้ ชิบหายแล้วจะได้ไหมเนี่ยอุซุยให้กูมี skin อุซุยกูอยากได้อุซุย <laughs> อุซุยเทนเงิน มึงจะหลุด rate ทำแพ้อะไร เฮ้ย กดรัวๆเลยกูโมโหแล้ว เออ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  เอออิโซกะว่าไงวะโมโหแล้วกดรัวๆเลย โอ้ โอ้อะไรใช้นี่ไม่รู้ไม่สนใจไม่สนใจฉันต้องการอุซุยฉันต้องการอุซุย โอ้ย รู้ว่าหลุด rate ปุ๊บแม่งใจคอไม่ดีเลยวะ มาให้กูเถอะอุซุยเฮ้ย แมสติกอุซุยเทนเงินมึงอยู่ตรงกลางจริงไหมในโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พระเจ้า เราไปหลุด rate ตอน เสียไปหมื่นกว่าเพชรหลุด rate ได้ตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ อืมเอามันเข้าไป ผีเซอร์ ไอ้จิงจกขาว กดต่อไปเรื่อยๆอย่าไปยอมอย่าไปหยองอืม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 หืมโอ้โห my god my god โอ้โห เฮ้ย มันจะเหลือหมื่นหกเพชรแล้วนะ จะเอาการันตีอุซุยเพชรกูเหลือศูนย์นี่ทำไงนี่ถ้าเกิดการันตีแล้วไม่ได้อุซุยนี่กูฮาเลยนะเนี่ย ถ้าเหลือหนึ่งหมื่นหกพันเพชรแล้ว แล้วมันไปออกตัวอื่นหลุดเรทตัวอื่นนี่โอ้โหชิบหายเลยแหละ โอ้โหเหลือหมื่นเจ็ดอุซุยมันออกยากจังวะ อุซุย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  เฮ้ย มันใช่เหรอเนี่ย โอ้ยทรงโบผมโมฮอคมาไง ทรงผมโมฮอค กูต้องการอุซุยทำไมคลิปที่แล้วกูดวงดีจังอะ หรือว่าดวงกูไปกับคลิปนั้นแล้ววะ คลิปที่แล้วสิบห้าโลได้ทั้งอูซบได้ทั้งเอ เอสคานอ แม่งเราดูคลิปนี้โอ้โหเหลือหมื่นหกแล้วการันตีแน่เลยถ้าการันตีแล้วตัวอื่นหลุดมาก่อนนะโอ้โห เออ สักที สักที แม่ง สรุปเสียไปเท่าไหร่อ่ะ ตอนแรกเรามีสามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรนะเดี๋ยวผมขอคิดก่อนเสียไปกี่เพชรนะสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเพชรอ่าลบเท่าไหร่เราใช้เครื่องคิดเลขแป๊บตอนนี้เราเหลือเพชรประมาณ อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ดเพชรหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบเจ็ดเพชร ใช้ไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เพชรนะครับผมหารสี่ร้อยสิ กดไปทั้งหมดสี่สิบสามโบร สี่สิบสามโบรโอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ดิมัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย เออเออก็สี่สิบสามโลนี่ใช่ไหมสี่สิบสามโลถ้าเกิดกดเป็นครั้งก็ทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบครั้งอื้อหือ สี่ร้อยสามสิบครั้งมาออกครั้งที่สี่ร้อยสามสิบพอดีเป๊ะแต่ว่าอยากได้โอชินะ ถือว่าตัวมันเห็นเขาบอกว่าตัวมันลดค่านู้นค่านี่อยู่แต่ว่าผมก็ว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะเพราะว่าปกติพอผมก็เล่นโซโล่นะไม่อยากเอาเข้าทีมนะปกติผมชอบเน้นทีมที่มันมี damage นะครับผม อ๋อเราก็ได้อุซุยเทนเงินมาแล้วครับนี่โอ้ stat ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ stat B ลบ B B ลบนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปฟาร์มอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูฟาร์มไหมเนี่ย อ่าอยู่ไหนนะไอ E T E V อยู่ไหนนี่ นี่นะผมจะไปฟาร์มค่านี้ก่อนนี่ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะถึงจะรู้แล้วก็เถอะนะจ๊ะ นี่ผมจะฟาร์มค่านี้ให้ครบหนึ่งร้อยก่อนนะครับฟาร์มครบหนึ่งร้อยปุ๊บผมก็จะมารีก่อนนะครับผมแล้วมันก็จะเป็น A A ไม่ก็ A บวกอ่ะอย่างน้อยสามอันนี้ต้องเป็น A อ่ะไม่ไม่ไม่ลงไป C แน่นอนนะจากที่ผมทำนะครับแล้วพอเป็น A ปุ๊บผมก็จะไป Evo พอ Evo ปุ๊บก็จะเป็น S นะครับผมเหมือนตัวเด้เลยตัวที่ผมนี่คิซาเมะนี่เป็น S เนี่ยพลังโจมตีเป็น S นะครับผมแล้วตรงนี้ตรงกลางตามจริงมันเป็น A นะครับผมหรือไม่ก็ A บวกเลยผมไปจำไม่ได้นะผมไปโลภมากผมไปกดรีหนึ่งครั้งแม่งเป็น B เฉยเลยเฮ้ยนี่ตัวนี้ผมก็เป็น S นี่การันตี S แน่นอนพลังโจมตีเอ้ยอุซุยถึงมันจะไม่เก่งเท่าไหร่นะตอนนี้ก็ตก meta ไปแล้วนะแต่มันก็ยังดีอยู่แต่ว่าผมมี skin ของมันนี่ skin ของมันนี่เด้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 อุตส่าห์สุ่มมาได้ตอนที่ summer นี่ไงจะได้หล่อเท่นะจ๊ะเออโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะเสียเพชรไปเยอะนะครับสงสัยจะนอนหลับฝันร้ายนะตอนนี้ก็เวลาตีสองยี่สิบแล้วใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับไปละบ๊ายบาย